จิมมี่เกิดมาคุย part สองนะครับ part นี้ผม นะจะมาพูดตอนเปิดเองเลย โอเค ให้คุณจิมมี่เป็นคุณจิมมี่เหมือนเดิมอะ สวัสดีครับวันนี้ผมจิมมี่ในรายการจิมมี่เกิดมาคุย เราจะมาสัมภาษณ์คุณ Aranza twitch ต่อนะครับ ครับสัมภาษณ์มาสิครับ อืมอย่าสัมภาษณ์เกียนอีกเหมือนคราวที่แล้วนะครับผมต่อยคุณจริงหน้า เออมีทราบว่า อืม รายการของคุณมีช่วง Slender Man ตั้งแต่เมื่อไหร่ Slender Draw ครับ Draw ที่แปลว่าวาดหรือเส้นวะเออไม่รู้เหมือนกัน <laughs> อ้าว ว่าแต่ คุณมาบ้านผมเที่ยวนั้นคุณกินคุกกี้ผมไปห้าชิ้น จนมันเหลือคุกกี้สิบสองชิ้น คุณจะชดใช้ค่าเสียหายกี่บาทครับ ให้ผมต่อยคุณสักทีไหมครับ รำคาญนะครับ อ่าโทษทีครับ อ่างั้นเราจะมาเล่าถึงคุณ Aranza twitch ใหม่นะครับ คุณ Aranza twitch ครับครับ ว่าแต่อาหารที่คุณชอบคืออะไรครับ อืมผมนะครับ คัสตาร์ดเค้กใส่กับกะปิครับ ของมันแน่อยู่แล้วอร่อยดี คัสตาร์ดเค้กกะปิ คัสตาร์ดเค้กผมพอรู้นะครับกะปิแปลว่าอะไรครับ วาซาบิไทยแลนด์ มันเหม็นเหมือนกันอะ เอ่อ วาซาบิมันไม่ได้เหม็นครับมันขึ้นจมูกครับ เออเหรอ เออ แล้ว ว่าแต่ คุณ เป็นคนยังไงครับผมเหรอครับ ผมไม่เคย ทำร้ายคนอื่นก่อนนะครับ ไม่ไม่ต้องพูดผิดต้องบอกว่าผมไม่เคยทำร้ายใครด้วยมือข้างนี้ แล้วคุณทำไงครับ ผมจ้างคนตีครับ แบบที่คุณกำลังจะโดนนี่ครับถ้าคุณไม่เลิกครับ โอ้งั้นก็พักช่วงนี้ไว้ก่อนครับเพราะเราจะให้คุณจิตเจมา อยู่ในรายการเราครับเพื่อภาคนะครับ จิมมี่เกิดมาคุย part สอง จิมมี่เกิดมาคุย สวัสดีครับทุกท่านครับและตอนนี้คุณเจเจก็อยู่ในรายการแล้วนะครับ คุณเจเจครับ คุณเจเจ ฮะฮะ ครับผมเจเจครับ เออทำไมล่ะครับ ผมอยากทราบว่าคุณคิดยังไงกับรายการที่ น้องชายคุณสร้างครับ อันที่จริงอะครับมันก็ไม่น่าจะเรียกว่าน้องนะครับ อืม เรียกว่าญาติญาติเนี่ยจะดีกว่าทำเพื่อญาติก็ไม่เห็นมีอะไรมากมายนี่ เนาะ ครับ โอเคครับเวลาใกล้หมดแล้ว ผมอยากจะถามคุณสักเรื่องครับ ว่าคุณชอบแดกอะไรครับ มึงถามปิชาได้เกียนมากเลยหนู อืม กูชอบแดก พิซซ่าหน้าปลาไหล ครับขอบคุณครับลาแค่นี้นะครับ จิมมี่เกิดมาคุย